สวัสดีจ้า มาพบกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์คือเก่าจ้ามื้อนี้ มาจ้าบัดนี้ มื้อนี้พลอยเสียน ห่อปอเปียะจ้า ห่อปอเปียะมื้อนี้หมู่แฟนสิมาเล่นนำเนาะจ้ามื้อนี้ อันบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินเนาะจ้าก็เลยว่า สิเฮ็ดทอดปอเปียะแล้วก็เฮ็ดยำวุ้นเส้นเนาะจ้า บัดนี้พลอยก็ สิอัน ห่อนะจ้ะห่อปอเปี๊ยะ สิมาห่อปอเปี๊ยะให้เบิ่งจ้ะ ห่อแบบ เฮ็ดแบบผัดบ้านๆนี่นะจ้ะอันนี้เป็น นี่จ้ะใส่ เป็นอันใส่อัน วุ้นเส้นจ้ะวุ้นเส้นใส่หมูสับนี่วุ้นเส้นใส่หมูสับแล้วก็ ใส่ผักกะหล่ำใส่แครอทจ้ะ ผัดแห้งๆแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อัน ปอเปี๊ยะกุ้งจ้ะนี่ปอเปี๊ยะกุ้งเป็นโตเลยจ้ะกุ้งเป็นโต จ้ะ ห่อกุ้งเป็นโตอันนี้อันแบบห่อกุ้งเป็นโตมันก็กุ้งกับโตบ่ใหญ่เนาะจ้ะมันมีแต่ใส่นี่นะมันมีแต่อันใส่แบบนี้จ้ะ มาจ้ะทุกคนมาห่อปอเปี๊ยะซอยพลอยนะจ้ะ อันนี้ใส่ที่ ตัดครึ่งแล้วจ้ะมันเป็นอันพลอยสิห่อกุ้งใส่แผ่นบ่ใหญ่แต่ห่อใส่วุ้นเส้นพลอยใส่ขนาดนี้ไหมจ้ะนี่ขนาดกลางนี่ ขนาดกลางแบบนี้มันเป็นแบบแช่แข็งจ้ะซื้ออยู่ร้านไทยเป็นแบบแช่แข็งแล้วเราก็ เอามาเราใส่บ่เบิดเราก็เอาเก็บเนาะจ้ะ แล้วก็แนวติดพลอยก็เอาไข่เลยจ้ะเอาแต่ไข่แดง เอาแต่ไข่แดงอันไว้ติด กุ้งก็เนี่ยจ้ะกุ้งก็เฮ็ดบ่หลายจ้ะนี่มันใส่น้อยๆเราก็มักใส่อัน พริกไทยดำใส่เกลือเนาะจ้ะหรือว่าใส่ซอสซีอิ๊วขาวอิหยังก็ได้จ้ะ มัก พลอยก็สิห่อ อันบ่มีถุงมือเด้อจ้ะถุงมือเบิด ก็เลยบ่ได้ใส่ บ่ว่ากันเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ไข่ทาจั่งซี้เนาะจ้ะ มันบ่เห็นดอกจ้ะ พลอยหั้งมาห่อโชว์ซื่อ ห่ออันปอเปี๊ยะ บ่ได้เฮ็ดวิดีโอกินจ้ามื้อนี้ แต่ว่าอันสิมาห่อปอเปี๊ยะให้เบิ่ง ปอเปี๊ยะกุ้ง นี่จ้ะ แล้วแล้ว ปอเปี๊ยะกุ้ง เดี๋ยวพลอยสิถ่ายตอนทอดให้เบิ่งพร้อมจ้ะ ว่าออกมาแล้วเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะจ้ะ จ้าทุกคน อันนี้พลอยกะห่อกุ้งเบิดแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นกุ้งนะจ๊ะ ห่อกุ้งจ้ะ บัดนี้พลอยกะสิห่อใส่วุ้นเส้นนะจ๊ะ ใส่วุ้นเส้นผัก นี่จ้ะ แผ่นมัน ใส่กลาง มันมีอันไส้ใหญ่กว่านี้อยู่จ้ะ ไส้ใหญ่กว่านี้ก็มีจ้ะ แต่ว่าพลอยหังบ่อยากได้ พลอยอยากเฮ็ดแบบน้อยๆเนาะจ้ะ บ่เฮ็ดแผ่นใหญ่ เฮาก็ลอกออกจั่งซี้เนาะจ้ะ มานี่ วาง ถุงมือก็บ่มีจ้ะ ใส่มือเนี่ยล่ะจ้ะ อันล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ มือกะ เนี่ยจ้ะ ใส่ประมาณนี้แหละ ทาไข่จ้ะ ชิ้นประมาณนี้ ปอเปี๊ยะ มักชิ้นน้อยๆประมาณนี้จ้ะ บ่มักชิ้นใหญ่ มักแบบน้อยๆยาวๆแหมจ้ะ ลางเทื่อเฮาเฮ็ดอันใหญ่แล้วมันก็ มันอิ่มไวเนาะจ้ะ กินแบบบ่ต้องตัดนะแหมจ้ะ กินแบบคำต่อคำจั่งซี้เนาะ แบบบ่ต้องตัด วุ่นวายเด้อจ้ะวุ่นวายโทษหลายๆจ้ะทั้งหมาทั้งคนเด้อบัดนี้ วันหยุดจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่จ้ะสวยงามนี่จ้ะสิ้นประมาณส่ำนี้จ้ะสวยงาม พลอยมักสิ้นแบบบ่ใหญ่ปานใดบ่น้อยปานใดจ้ะนี่จ้ะ จ้ะพอนะหมากะ <laughs> หมากะวุ่นวายเด้อจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดก่อนจ้ะตอนนี้5 โมงแลงแล้วหมู่สิมาประมาณ6 โมงค่าแต่อัน ไปในเมืองจ้ะไปหาซื้อของก็เลย กลัวสิมาเฮ็ดเนาะจ้ะแต่ว่าพลอยอั่งผัดไส้ไว้อันก่อนละจ้ะ ผัดไส้ไว้มันแห้งแล้วก่อนไป ยามเราห่อเราก็เฮ็ดให้มันแน่นๆเนาะจ้ะเวลาทอดน้ำมันมันค่อยบ่อบน้ำมันเนาะ แล้วก็ ทอดออกมามันก็สิงามพร้อมจ้ะ ทาไข่ม้วน จ้ะ ชิ้นประมาณส่ำนี้ จ้ะ ใส่ประมาณส่ำนี้ใส่น้อยๆ จ้าทุกคนบัดนี้พลอยกะห่อเสร็จเรียบร้อยจ้า เบิดละจ้า เบิดละจ้านี่เต็มถาดได้ส่ำนี้จ้าได้ประมาณ 15 16อันจ้าประมาณครึ่งห่อ นี่จ้าอันนี้พลอยก็ห่อบ่เบิด เหลืออยู่ครึ่งห่อพลอยก็ไปแช่ช่องแข็งไว้คือเก่าจ้ะ นี่ละจ้าปอเปี๊ยะพลอยห่อแล้วแล้วบัดนี้เดี๋ยว พลอยสิขอตัวลาไปก่อนนะจ้าแต่ว่าช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวพลอยสิถ่าย ตอนทอดปอเปี๊ยะให้เบิ่งเนาะจ้าว่าออกมามันสิงามบ่นะจ้า บัดนี้พลอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า